เพราะฉะนั้นหลังวันเลือกตั้งเนี่ยผมจึงใช้หลักการปิดสวิตช์ตัวเองเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับโหวตตามมติเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะฮะ อันนั้นเป็นการปิดสวิตช์ ตัวจริง
ครับ
นั่นหมายความว่าสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากเป็นอย่างไรสวอย่างผมก็เป็นอย่างนั้น นะครับไม่ต้องใช้ดุลพินิจไม่ต้องเอาเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบไม่ต้องพูดเรื่องนโยบายไม่ต้องพูดเรื่องอะไรทั้งนั้น ก็หมายความว่าเมื่อเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเห็นเป็นประการใดผมก็เห็นเป็นประการนั้น และหลักการนี้ก็เป็นหลักการที่หลายท่านใช้เป็นเหตุผล ในการใช้สิทธิ์เมื่อปีหกสองผมรับรองว่าตราบใดที่ยังมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนะฮะมาจากมติมหาชนยังไงก็ได้เสียงผมครับ ถ้ากลับไปดู record การโหวตก็คงจะทราบว่าผมเห็นชอบการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกฉบับที่เสนอเข้ามา ตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้วนะครับ เหตุผลก็คือต้องการเปิดโอกาสให้มีการถกเถียงกันในทุกประเด็น ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างก็ตามนะครับ รวมทั้งที่เห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือ ร่างแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองเสนอเข้ามาเมื่อไหร่ผมก็เห็นด้วยแล้วก็แพ้ทุกครั้งด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนวันเลือกตั้ง สองสาม วันเนี่ยผมก็ได้ มีโอกาสไปร่วมในงาน พูดคุยกันที่จุฬาก็ผมก็บอกว่าเพื่อเป็นการ สืบสาน หลักการที่ผมได้ยืนยันมาตลอดในการเห็นด้วยกับการตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมก็จะงดออกเสียงก็แล้วกัน ลืมคิดไปนิดหนึ่ง อันนี้ตอนนั้นต้องยอมรับว่าเผลอไปนะฮะยอมรับเลยนะครับ คือการงดออกเสียงเนี่ยมันเป็นการปิดสวิตช์สวเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่า คือคือการที่เราไม่ใช้อำนาจในการเลือกนายกเนี่ยมันก็ตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ที่ไม่มีมาตราสองเจ็ดสองแล้วไม่ใช่หรือ
อืม
ถ้าคิดแบบง่ายๆมันก็ใช่นะครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้รับการแก้ไขก็คือผมแพ้ ก็เท่ากับว่า ผมเนี่ยโหวตไม่เห็นด้วยกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นะฮะ เพราะว่าองค์ประชุมก็ยังเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนเดิมใช่ไหมครับไอการที่ผมไม่ไม่ออกเสียงก็เท่ากับว่าผมไม่เห็นชอบ
ครับ
นะฮะไม่ว่าผมจะใช้หลักการนี้กับใครก็เท่ากับว่า องค์ประชุมนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นหลังวันเลือกตั้งเนี่ยผมจึง ใช้หลักการปิดสวิตช์ตัวเองเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ
ครับ
ก็คือ การปิดสวิตช์ตัวเองโดยไม่มีผลกระทบต่อคะแนนเสียงเนี่ยหรือองค์ประชุมเจ็ดร้อยห้าสิบก็คือโหวตตาม มติเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะฮะ อันนั้นเป็นการปิดสวิตช์ ตัวจริง นั่นหมายความว่าสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากเป็นอย่างไรสวอย่างผมก็เป็นอย่างนั้น นะครับไม่ต้องใช้ดุลพินิจไม่ต้องเอาเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบไม่ต้องพูดเรื่องนโยบายไม่ต้องพูดเรื่องอะไรทั้งนั้น ก็หมายความว่าเมื่อเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเห็นเป็นประการใดผมก็เห็นเป็นประการนั้นแล้วหลักการนี้ก็เป็นหลักการที่หลายท่านใช้เป็นเหตุผล ในการใช้สิทธิ์เมื่อปีหกสอง มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับก็คือเมื่อสสมีเสียงข้างมากเลือกท่านพลเอก ประยุทธ์ในขณะนั้นเพราะว่า ท่านมีเสียงเกินสองร้อยห้าสิบและสวก็โหวตตามใช่ไหมครับเท่าที่มีการออกมาอธิบายกัน ครั้งนี้ก็เช่นกันนะใครรวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ เราก็เอาตามนั้นนะนี่คือหลักคิดของผมนะครับแล้วก็ไม่ว่าแคนดิเดตจะเป็นใครก็ยังใช้หลักการเดิมครับ แต่ว่าเผอิญท่านที่ออกมาแสดงความเห็นท่านก็อาจจะ พูดจามีน้ำหนัก นะครับแล้วก็ท่านมีความคงเส้นคงวาในเรื่องเหล่านั้นเพราะฉะนั้นคนก็เอาไป พูดจากันต่อได้นะครับแต่มันไม่สามารถจะเอามาบอกได้ว่าเป็นจุด มุ่งหมายร่วมเป็นความเห็นร่วม เป็นลักษณะสามัญของสมาชิกวุฒิสภา มันเป็นปัจเจกบุคคล และตอนนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรที่เป็นเงื่อนไขที่จะทำให้คนคิดเหมือนกันผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนที่อยู่ในวุฒิสภาเนี่ย คงไม่มีใครกดปุ่มสั่ง แต่ท่านอาจจะกลัวจริงๆนะ คือท่านอาจจะอยู่ในสภาวะความรู้สึกกลัวไปว่าถ้าพรรค กอไก่ขอไข่เนี่ย ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ย บ้านเมืองจะวุ่นวายไม่รู้จักจบสิ้นจะมีฐานทัพของมหาอำนาจตะวันตกเข้ามาตั้งอยู่ในเมืองไทย จะเกิดสิ่งเหล่านั้นเหล่านี้ขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไอ้สภาวะของความกลัวเนี่ยโดยสุจริตเนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ในใจของหลายท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแคมป์ของอนุรักษ์นิยม นะฮะเพราะว่า ท่านอาจจะคุ้นชินกับการที่ ประเทศไทยเราเนี่ยในสมัยที่อนุรักษ์นิยมเนี่ยบริหารบ้านเมืองแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ภายใต้การชี้นำของมหาอำนาจตะวันตก มาตลอด ธรรมศาสตร์เองก็เคยเป็นเหยื่อของ ยุคสมัยนั้นมามาโดยตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกลัวเนี่ยมันก็ไม่เคยหมด
ครับ
อันนี้ผมอันนี้มองโลกในแง่ดีนะครับแต่มันก็ไม่ได้ดีต่อต่อประเทศชาติหรอกแต่ว่าถ้ามองในแง่ดีที่สุดก็คือว่าคนที่เขาอาจจะไม่ต้องมีใครสั่งหรอกนะครับ ว่าผมเนี่ย ยินดีให้เสียงผมนะฮะแล้วก็ชี้แจงตามหลักการที่ได้กล่าวไปแล้วทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลักการเคารพมติปวงชนหลักการเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร แต่ผมก็เรียนว่า อย่าไปคาดหวังเสียงจากสวอันนี้ผมพูดตรงไปตรงมานะเพราะว่ามันไม่มีวิธีการที่จะไปสร้างหลักประกัน ที่ดีที่สุดได้ก็ท่านทั้งหลายเองก็ยังไม่หาไม่สามารถหาวิธีการที่จะไปสร้างหลักประกันอะไรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมนึกไม่ออกนะว่าจะใช้วิธีไหน นอกจากคลายความรู้สึกที่ ไม่มั่นใจไม่เชื่อใจ แล้วผมก็คิดว่าขณะนี้เนี่ยพรรคที่รวมตัวกันเนี่ยก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วเช่น ประเด็นหนึ่งหนึ่งสองไม่มีอยู่ใน เอ็ม โอ ยู อันนี้ก็น่าจะมีความ สำคัญระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่า พรรค แกนนำเองก็ออกมาพูดเรื่องกรณีเรื่องฐานทัพเรื่องอะไรซึ่งมันไม่มีหลักฐานไม่มีความเป็นไปได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายก็คือว่า อยากได้เสียงเขาก็อย่า ตอนนี้ก็คง อย่าอย่าเพิ่งไปด่า
ครับ
นะครับมันไม่มีใครที่มีความสุขกับการโดนด่าหรอกครับ
ครับ
นะฮะคืออยากได้เสียงเขาอ่ะคือเขาเราจะชอบเขาหรือไม่ชอบเขายังไงก็แล้วแต่แต่เราด่าเช้าด่าเย็นเนี่ย มันไม่มีใครที่จะโหวตให้เราหรอก
อืม
นะฮะคือคือต่อให้เราไปว่าเขาไม่มีความชอบธรรมมาในทางที่ไม่ถูกต้องยังไงก็ตามเถอะนะครับ แต่มันไม่มีใครหรอกครับที่ที่ถูกด่าเช้าด่าเย็นแล้วก็จะโหวตให้ มันต้อง
ครับ
มันต้องสื่อสารด้วยเหตุผลต้องสื่อสารด้วยหลักการอย่างที่เราพูดกันในห้องนี้แหละครับ
ครับ
นะฮะอ่าครับก็ก็ขอเอาใจช่วยนะครับแล้ว ผมรับรองว่าตราบใดที่ยังมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนะฮะมาจากมติมหาชนยังไงก็ได้เสียงผมครับขอบคุณมากครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ